อยากฟิตง่ายๆที่บ้านอย่าลืมกดติดตามเลือกสั่นกระดิ่งทั้งหมดนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะโค้ชกุ้งทุ่งดอกไม้นะคะ กลับมาฟิตที่บ้านของเราเหมือนเดิม คลิปวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของ Glute Challenge สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ยังไม่ต้องเพิ่มอุปกรณ์เป็น bodyweight ได้นะคะสำหรับผู้ที่ต้องการความยากมากขึ้น เป็นยางยืดแบบยางเลยก็ได้หรือแบบผ้าก็ได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ท่าแรกนะคะ วันนี้จะเป็น kick back นะคะสำหรับการใส่ยางยืดนะคะ สามารถใส่ได้ทั้งสองแบบนะคะ ในภาพเล็กได้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวครั้งนี้กุ้งจะทำแบบแขนยาวให้ดูก่อนนะ เราเซตท่ากันก็คือว่าหัวไหล่ข้อมือตรงกัน ข้อสะโพกหัวเข่าตรงกันนะคะ แล้วก็เก็บพุงด้วย หลังไม่แอ่นลงหรือโค้งขึ้นนะคะ ค่อยๆเตะขึ้น โฟกัสต้นขาด้านหลังแล้วก็ก้นด้านหลังของเราอ่ะแบบแขนสั้นก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ หัวไหล่ข้อศอกตรงกัน เก็บพุงของเรานะคะ ข้อสะโพกหัวเข่าตรงกัน พอเวลาเราเตะขึ้นไปแล้วเนี่ยค้างไว้นิดนึง แล้วถึงจะเอาลงนะคะ อ่า ให้โฟกัสกล้ามเนื้อขาด้านหลังทั้งตอนยกขึ้นแล้วก็ยกลงนะคะ ท่านี้ทำสิบห้าครั้งสี่รอบค่ะ ท่าที่สองนะคะ Donkey Kick นะคะ อ่ะ อันนี้ทำแบบแขนยาวให้ดูก่อน แล้วอย่างที่บอกนะคะ ยางสามารถใส่ได้ทั้งสองแบบนะคะ แต่กุ้งชอบแบบนี้คือรู้สึกว่าจะได้แรงหนืดมากกว่านะคะ หัวไหล่ข้อมือตรงกันนะคะ ฝ่ามือกระจายรองรับน้ำหนักได้เลยนะคะ ข้อสะโพกหัวเข่าตรงกัน แล้วเวลาเตะขึ้นไปเนี่ยค่ะ ปลายเท้าจิกลงนะคะ จะรู้สึกว่าได้ต้นขาด้านหลังมากขึ้น หลังไม่แอ่นตามแรงยกของเรานะคะอ่ะ มาดูแบบแขนสั้นเช่นกัน โฟกัสสิ่งที่ขยับคือแค่ข้อสะโพกเท่านั้นที่เป็นจุดหมุนนะคะ แล้วปลายเท้าอย่าลืมจิกลง เก็บพุงของเราให้เรียบร้อย หายใจเข้าออกเป็นจังหวะนะคะ ไม่ให้กั้นหายใจนะคะ ขึ้นไปค้างไว้นิดนึงแล้วค่อยเอาลง ค้างนิดนึงแล้วค่อยเอาลงนะคะ ผู้ที่เพิ่งเริ่มฝึกทำนะคะ ทำประมาณ สิบ ครั้ง สาม รอบได้ แต่ท่านี้กุ้งทำ สิบห้า ครั้ง สี่ รอบต่อข้างนะคะ ท่าที่สามนะคะ เป็น Kick Back Plus นะคะ สามารถทำได้ทั้งแบบแขนสั้นแล้วก็แขนยาว เซตท่าเหมือน Kick Back เลยนะคะ อันนี้เราโฟกัสต้นขาด้านหลังนะคะ เตะขาขึ้นลงด้านหลังนะคะ ท่านี้กุ้งทำ ยี่สิบ ครั้งต่อข้าง ขึ้นลงใช้ข้อสะโพกเป็นจุดหมุนนะคะ แบบแขนยาวก็ทำได้เช่นกันนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือว่าต้องเกร็งหลังแล้วก็ท้องแกนกลางลำตัวของเราไว้ด้วย เพราะว่าไม่งั้นเวลายกขาขึ้นลงเนี่ยเกิดแรงเหวี่ยงหลังเราจะแอ่นถ้าเราไม่ได้ฟิกนะคะ สู้ๆค่ะ ท่าที่สี่นะคะ Frog Jump นะคะ นอนหงายชันเข่าขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ปลายเท้าของเราเนี่ยติดกันนะคะ คอศีรษะหลังเป็นแกนตรงนะคะ จากนั้นเกร็งท้องขมิบก้นแล้วยกตัวขึ้น ขึ้นมาตัวเป็นแกนตรงนะคะ ขึ้นไปแล้วค้างไว้ หนึ่ง สอง แล้วถึงจะลง ขึ้นไปขมิบก้น หนึ่ง สอง แล้วลงนะคะ ไม่เอาคอหรือคางของเราไปชิดกันนะคะ คอนี่ปล่อยสบายๆได้เลยนะคะ ท่านี้ทำสิบห้าครั้งสี่รอบค่ะ ท่าที่ห้านะคะ Hip Abduction นะคะ อ่ะ เรามาเซตท่ากันก่อนนอนตะแคงนะคะ หัวไหล่ข้อศอกตรงกันเพื่อกระจายรองรับน้ำหนัก แล้วข้อสะโพกของเรานะคะ ตรงกับข้อศอก ขาด้านล่างสามารถพับเป็นสามเหลี่ยมได้ อ่ะ ขาด้านบนนะคะ เหยียดยาวไปแล้วหลังจากนั้น เวลาเราจะยกขึ้นจิกปลายเท้าลงนะคะ จะได้ส่วนของสะโพกด้านข้างมากขึ้น ไม่ทิ้งสะโพกไปด้านหลังนะคะอ่า มาดูด้านหลังกันบ้าง หัวไหล่ข้อศอกตรงกันเห็นไหมเนาะ แล้วก็ข้อสะโพก ข้อศอกตรงกัน ขาด้านล่างพับเป็นสามเหลี่ยม ขึ้นไป จิกปลายเท้าลง ขึ้นไป ค้างไว้นิดนึง แล้วถึงจะเอาลง โฟกัสสะโพกด้านข้างนะคะ ท่านี้ทำสิบห้าครั้งสี่รอบเช่นกันค่ะ ท่าที่หกกันแล้วนะคะ Glute Bridge นะคะ ท่านี้นอนหงายนะคะ แล้วก็ชันเข่าขึ้นมา ผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นยังไม่ต้องเพิ่มยางยืดก็ได้นะคะ อย่างที่บอก อ่ะ ศีรษะคอแผ่นหลังนะคะ ให้ชิดกับพื้นไว้ แขนจะตั้งแบบนี้ หรือว่าจะไว้วางด้านข้างก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหา จากนั้นเกร็งท้องนะคะ เกร็งก้นของเรายกขึ้น พอเวลายกขึ้นไปนะคะ เกร็งก้นหรือขมิบก้นเข้ามาด้วยนะคะ สอง หนึ่ง สอง แล้วถึงจะเอาลง ขึ้นไป หนึ่ง สอง แล้วถึงจะเอาลง สำหรับคนที่ขึ้นไปแล้ว อ่า ตัวไม่เป็นแกนตรงนี่คือคางนะคะ คางกับอกจะมาชิดกัน แบบนั้นไม่ตรงนะคะ หลังแอ่นมากเกินไป ท่าที่เจ็ดนะคะ Glute Bridge Abduction นะคะ ก็คือเซตท่าเหมือน Glute Bridge เลยเนาะ แต่พอขึ้นไปแล้วเราแยกขาออก ขึ้นไปแยกขาออกนะคะ ค้างไว้นิดนึงแล้วถึงจะเอาลง สำหรับท่า Glute Bridge เนาะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนเวลาที่เรา เอ่อ ยกตัวขึ้นไปเนี่ย เหมือนใครดึงท้องเราขึ้นหาฝ้าเพดานของเรานั่นเองนะคะ คอเนี่ยปล่อยสบายๆเลยนะคะ ไม่ต้องเอาไปชิดกันนะคะ ลงมา ขึ้นไปแยกออกแล้วพยายามแยกให้สุดนะคะ ยิ่งใส่ยางยืดจะเกิดแรงต้านมากขึ้น เพราะฉะนั้นพอมีแรงต้านตอนเราออกเนี่ย แล้วตอนเราเข้าเขายางพยายามที่จะดึงขาเราเข้ามา เพราะฉะนั้นต้องโฟกัสทั้งตอนเข้าแล้วก็ตอนออกด้วยนะคะ มาถึงท่าสุดท้ายของวันนี้กันแล้วนะคะ Glute Bridge Step Out อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของโค้ชที่ทำเช่นกันนะคะ เซตท่าเหมือน Glute Bridge เลยนะคะ จากนั้นสิ่งที่ใช้เป็นจุดหมุนคือหัวเข่าเราเท่านั้นนะคะ พยายามอย่าให้ ระดับของสะโพกลดลงนะคะ โฟกัสเกร็งไว้ ค่อยๆก้าวขาไปทีละข้าง ตอนก้าวไปเนี่ยเอาส้นลง แล้วก็กลับมาวางเต็มเท้านะคะ เอาส้นลงกลับมาเต็มเท้านะคะ คางไม่ต้องเอามาชิดอกนะคะ ท่านี้ทำสิบครั้งสี่รอบค่ะ
จบไปแล้วนะคะ ง่ายๆ สบายๆที่บ้าน แปดท่านะคะ ใช้เวลาไม่นานในการดูแลสุขภาพของเราที่บ้าน สุขภาพดีหุ่นดีมีได้ที่บ้านเลือกทานอาหารออกกำลังกายดื่มน้ำมากๆ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ขอให้มีความสุขสนุกกับการออกกำลังกายค่ะ สวัสดีค่ะ